สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย วันนี้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานให้ลูกๆของพวกเรากันนะคะ ขอขอบพระคุณหนังสือจาก The Power of Praying Parents จากคุณ Stormie Omartian พลังอธิษฐานของพ่อแม่ บทที่ 21 เชื้อเชิญความชื่นชมยินดีของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ที่จะประทานความชื่นชมยินดีให้แก่ เอ่ยชื่อลูกของท่าน ขอวิญญาณแห่งความยินดีก่อเกิดขึ้นในหัวใจของเขาวันนี้ และขอให้เขาเปี่ยมล้นด้วยความยินดีที่พบได้จากการสถิตอยู่ของพระองค์เท่านั้น ขอพระองค์โปรดช่วยให้เขาเข้าใจว่า ความสุขและความชื่นชมยินดีที่แท้จริง พบได้ในพระองค์เท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่เขามีความรู้สึกในแง่ลบ ขอทรงล้อมเขาไว้ด้วยความรักของพระองค์ โปรดสอนเขาให้พูดว่า นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น สดุดี 118 ข้อที่ 24 ขอทรงปลดปล่อยเขาจากความสิ้นหวัง ความซึมเศร้า ความว้าเหว่ ความท้อใจ ความโกรธ หรือการถูกปฏิเสธ ขอให้ท่าทีในแง่ลบเหล่านี้อยู่ห่างไกลจาก เอ่ยชื่อลูกของท่าน และไม่ยืนยาวเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาได้ ขอให้เขามีจิตใจที่ยึดมั่นอย่างนี้ว่า แล้วจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะเปรมปรีในพระเจ้า ลิงโลดอยู่ในการช่วยกู้ของพระองค์ สดุดีบทที่ 35 ข้อ 9 ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทราบว่าความรู้สึกในแง่ลบอันใดก็ตามที่เขามีอยู่นั้น เป็นสิ่งโกหกหลอกลวง และขัดแย้งกับสัจธรรมแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอทรงปลูกพระวจนะของพระองค์ไว้อย่างมั่นคงในหัวใจของเขา เพื่อเขาจะอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์ และดึงกำลังมาจากความเปรมปรีในพระเจ้า ณ บัดนี้ และตลอดไปเป็นนิจ ข้าพระองค์อธิษฐาน ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรคุณพ่อคุณแม่ และลูกของท่าน